สวัสดีค่ะ ในบทเรียนนี้ครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Microsoft Access เวอร์ชัน สองพันสิบสาม ซึ่งการเปิดการใช้งานจะมีอยู่หลายวิธีแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เรามาเริ่มต้นการใช้งานกันเลยค่ะ วิธีที่ หนึ่ง สังเกตที่หน้าจอเดสก์ท็อปจะมี shortcut Access สองพันสิบสาม ให้นักเรียนดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ วิธีที่ สอง เริ่มต้นที่เมนู Start เลื่อน scroll bar ไปที่ Microsoft Office สองพันสิบสาม เลือก Access สองพันสิบสาม วิธีที่ สาม สังเกตที่ Taskbar หากเจอไอคอน Access ให้นักเรียนคลิกเข้าไปเลยค่ะ วิธีที่ สี่ ไปที่ค้นหาโปรแกรม โดยการพิมพ์ชื่อโปรแกรม Access สองพันสิบสาม เมื่อพบแล้วให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ ทั้ง สี่ วิธีที่กล่าวมา นักเรียนจะเข้ามายังโปรแกรม Access สองพันสิบสาม ซึ่งมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ และในการปิดโปรแกรม ให้นักเรียนสังเกตที่มุมบนฝั่งขวามือ จะมีเครื่องหมายกากบาท ให้นักเรียนคลิกปุ่มนี้เพื่อออกจากโปรแกรมเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในเนื้อหาบทเรียนนี้ ครูจะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนลองทำตามดูนะคะ